โอ้โหพี่น้องนี่คือ ไม้มงคลของน้าเล็กอีกหนึ่งต้นนะฮะนี่ก็คือหมากผู้หมากเมียนะ น้าเล็กถอนออกมาชำตั้งแต่ต้นเล็กๆนะฮะ ผ่านไป3 เดือน รากติดแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่ได้โตถึงไหนแล้วเล็กมากนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะจัดการเปลี่ยนกระถางให้เขาหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่าชื่อเงาะถอดรูปหรือเปล่านะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ พามา ชมไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดก็คือ หมากผู้หมากเมียนะ ต้นมันยังเล็กนะใบมันยังไม่ชัดนะแต่ว่าน้าเล็กไป ถอนมาจาก ต้นแม่ที่ชื่อว่าเงาะถอดรูปนะก็ใบสวยงามนะ ก็ลองดู ว่า โตแล้วมันจะสวยงามเหมือนแม่หรือเปล่า เอามาชำไว้ต้นเล็กๆเนี่ย ถอนต้นเล็กมาชำแล้วมันติด แต่อยู่ในสภาพที่โอ้โหอยู่กันนะเล็กเห็นไหมฮะ ลืมเลี้ยงจนลืมจน ไม่มองไม่เห็นนะฮะ เนี่ยดูสภาพ แย่มากๆเลยนะแห้งหมดเลย ไม่มีที่จะหาอาหารละ เดี๋ยวน้าเล็กจะ เปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะแล้วก็ ทำนุบำรุงใหม่นะดูแลใหม่ นะจ๊ะทำอย่างดีเลยทีนี้ ตอนแรกไม่เห็นลืมไปเลย ก็เลี้ยงไว้ว่าชำไว้จนหลงจนลืมว่างั้นเถอะ3 เดือน แต่เขาก็ทนนะเนี่ยอยู่กันนะเล็กก็ต้องทนอย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกระถางว่า จะเตรียมกระถางแบบไหน ก็ง่ายๆนะฮะนะน้าเล็กก็ จัดการใส่กระถางแบบนี้ ก็ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรฮะยกมาวางเลยนะเนี่ย รากเขาก็จะไม่ช้ำ นะเลยก็จะ เติมดินข้างๆนี้ให้เต็มแล้วก็ รดน้ำนะ เนี่ยง่ายๆนะทำง่ายๆอย่าไปยุ่งยากอะไรกับ ต้นไม้มากนะ คือต้นเขาแข็งแรงแล้วนะแล้วก็ รากสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้องไปอัดแน่นให้มากมายนะ เราก็ใส่ดินให้เต็มแค่นั้นแล้วเดี๋ยวก็รากเขาจะออกหากินเองนะ หรือยิ่งเราเติมปุ๋ยไปด้วย เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะภายใน2 สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งเนี่ยว่าการเปลี่ยนแปลงจะแค่ไหนนะ ต้นจะสูงขึ้นหรือเปล่า เนี่ยก็เอามาไว้มุมในร่มรำไรแล้วก็ รดน้ำกันหน่อยนะเนี่ย นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะงามงามงามนะจ๊ะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามของน้าเล็ก นะเจริญรุ่งเรือง ฮะ สวยงามแน่นอนฮะรับรอง เด็ดเด็ด นะ ไม้มงคลที่ชื่อว่า เงาะถอดรูปนะหรือว่า หมากผู้หมากเมียเงาะถอดรูป นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ